สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่อง Skysee Gaming กันเช่นเคยนะฮะเอาละครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคฮะวันนี้เราจะมาเปิด Seed Pack นะครับผมนี่เมื่อกี้ผมลืมอัดทุกคนคือผมเปิดได้ Dragon Pepper ทุกคนนี่โอ้โหคือเปิดมาสองแพ็คแล้วได้เลยนะฮะแต่เสียดายลืมอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนมาวันนี้เราจะมาปลูกตัวต้น Dragon Pepper กันนะฮะนี่ทุกคนผมมี seed อยู่ประมาณสักอ่าสิบ สิบหรือยี่สิบกว่าอันนี้แหละผมจำไม่ได้นะฮะพอดีว่าผม craft มาแล้วอ่าผมมาลองเปิดดูเพราะว่าอ่าตอนแรกอ่ะผมจะลองเปิดเล่นๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรครับนี่ที่แรกอะผมอยากได้ต้นนี้เพราะว่าผมจะเอามา craft อ่ะเปิดกันต่อเลยฮะเผื่อดวงจะดีนะครับทุกคนได้แลนะฮะมาเลยฮะขอต้น Dragon Pepper อีกโอ้โหนี่ต้นนี้ที่เราอยากได้เมื่อกี้เพราะว่าเราจะเอาไป craft เมล็ดนะฮะมาทุกคนมาหรือเปล่าจะมาอีกรอบหรือเปล่าฮะ Dragon Pepper ตื้อโอ้โหผมไม่แน่ใจนะครับว่ากล่องตัวสายฟรีกับกล่องอ่าที่เสีย Robux ในการซื้อนี่เปอร์เซ็นต์การออกของ Dragon Pepper เนี้ยเท่ากันหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ผมได้มาแล้วหนึ่งเมล็ดนะฮะนี่เป็นบูนะฮะต้นนี้เราก็ยังไม่เคยได้นะครับมาทุกคนนี่ได้อีกแล้วตัวแรนะฮะมาหรือเปล่าฮะโอ้โหทำไมได้แต่ต้นอ่าที่ไม่อยากได้นะฮะนี่ Violet Corn นะฮะข้าวโพดสีแดงข้าวโพดสีม่วงเหรอ Violet สีม่วงมา Violet Corn อีกแล้ว <laughs> ทุกคนได้แต่อันเดิมๆนะฮะอุ๊ยเมื่อกี้เหมือนเห็น Dragon Pepper เลยมาอันนี้เปิดให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราได้ตัวต้นอ่าเฮ้ยได้โคโค่โคโค่แวนเหรอมาโอ้ยแหลกเป็นบูอีกแล้วเฮ้ย mythic ระดับ mythic นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรฮะเดี๋ยวเราค่อยหาเวลาไปปลูกกันนะครับทุกคน มา อันนี้ก็เดี๋ยวเปิดให้หมดเลยนะครับ เป็นบูอีกแล้ว อยากได้ต้น อ่า pepper อีกอะ Dragon Pepper ต้นพริกนะฮะ พริกกับ อ่า ตัวแก้วมังกรนะครับ ก็คือเป็นสายพันธุ์ใหม่นะฮะ ที่เขาเอาพืชแต่ละชนิดอะสอง สอง อ่า เขาเรียกว่าอะไร สองชนิดอะมารวมกัน มา อันนี้ผมก็เปิดเสร็จเรียบร้อย เนี่ยทุกคน ทีแรกผมว่าจะเอาต้นเนี้ยมาคราฟเฉยๆนะ แต่อยู่เฉยๆผมก็ได้ตัวต้น Dragon Pepper เฉยเลย แล้วประเด็นคือไม่ได้อัดคลิปด้วย เดี๋ยวหาก่อน อ้าว ไปไหนละ ต้น Dragon Pepper ผมหาย เดี๋ยวผมจะไปลองปลูกกันนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นต้นยังไงนี่ นี่ฮะ วันนี้อาจจะดวงดีนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆเห็นไหมแต่ละคลิปที่ผมลงไปไม่มีดวงกับเขาเลยนะครับผม ขนาดต้นทานตะวันผมก็ยังไม่มีดวงนะฮะ เปิดไข่ก็ยังไม่มีดวง แต่วันนี้ผมโชคดีนะฮะ ที่ได้ต้น Dragon Pepper อ่า มา เอาปลูกไว้ไหนดีทุกคน นี่ข้างต้นพริกแล้วกัน นี่ ใส่ไปเลยฮะ เดี๋ยวรดน้ำเร่งการโตนะฮะ หรือว่าผมจะใส่สปริงเกิลดีทุกคน แต่ก็เสียดายนะ แต่ก็ไม่เป็นไร หรือยังไง นี่นี่รดน้ำไปก่อน ปึ๊บ อุ้ย สีทองเหรอ เดี๋ยว ไม่น่าใช่นะฮะ อ๋อ ไม่ใช่ทุกคน ตอนนี้มันเป็นแสงของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกลางคืนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ที่แรกผมนึกว่าผมได้ตัวต้นสีทองนะฮะ อ๋อ มันเป็นแสงไฟ นี่ จาก cosmetic ที่เราตกแต่งสวนนะฮะ มา เดี๋ยวเรารดน้ำให้มันโตนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลนี้จะขายได้ราคาที่ดีหรือเปล่านะฮะทุกคน เดี๋ยวรอดูกันเลยครับ มาครับทุกคน ตอนนี้ อุ้ย ทำไมผลนิดเดียวเองอะทุกคน เดี๋ยวนะ เหมือนตัวสปริงเกิลผมมันจะหมดก่อนที่ตัว Dragon Pepper จะเกิดนะครับทุกคน เสียดายอะใช้กอลลี่ไปด้วย แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน เหมือน เหมือนจะมีอยู่หนึ่ง หนึ่งลูกหรือเปล่า ที่มันลูกใหญ่อะ เดี๋ยวผมจะลองเอามาขายดูนะครับผมว่าราคามันจะดีหรือเปล่านะฮะทุกคน อันนี้คือผลนี่ นี่นะฮะที่ผมทำมาใหญ่เลย น่าจะได้เท่านี้นะฮะที่ใหญ่สุดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันราคาขายของมันจะ อ่า ดีหรือเปล่านะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ อ่า ผลไม้ที่แรมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรา อ่า เดี๋ยวลองขายกันดูนะฮะทุกคน นี่ มา ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดแสนนะครับผม โอ้ ไม่ถึงล้านนะฮะ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะครับทุกคน ผมชอบสีมันอะ มันไล่สีแล้วสีสวยดี งั้นขายไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยทำใหม่แล้วกัน อืม ทำผลใหม่ เดี๋ยวรอ Master Sprinkle มาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเอาพืชพวกนี้ อ่า แล้วก็มีสปริงเกิลใหม่นะครับทุกคน ที่เป็นรูปแตงโม เดี๋ยวผมจะลองเอามาใช้กับตัวพริก ดูนะฮะ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่า อ่า ตัวสปริงเกิลใหม่อะครับทุกคน ไม่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่คุ้มค่ากับการ craft นะฮะ เพราะว่ามันใช้ตัว Master Sprinkle แต่ อ่า ผลที่ได้ก็คือ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็เลยงง มา เดี๋ยวลองเปิด อ่า Flower Seed ดูเผื่อจะได้ต้นตะวันนะครับ เพราะว่าวันนี้เราดวงดีได้ต้น Dragon Pepper มาไหมฮะ Sunflower ของเรา แพ็คนี้นี่ผมเปิดประมาณเกือบสองร้อยแพ็คแล้วนะ ไม่เคยได้ต้นทานตะวันเลยทุกคน คือมีน้องๆบอกว่าถ้า อ่า ไม่ต้องกด skip นะครับ ไม่ต้องกดสีแดง อ่า เดี๋ยวผมจะลอง อ่า กดเรื่อยๆดู ว่าดวงมันจะได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าต้นไม้ผม ไม่ค่อยมีดวงจริงนะฮะ เนี่ยทุกคนได้แต่เกลือ คือตอนนี้ต้นกุหลาบ <laughs> คือผมเยอะมากเลยครับทุกคน คือ แบบว่าเต็มกระเป๋าอะ ถ้าไม่ได้ปลูกอะ ต้นกุหลาบ ฮะ Foxglove เนี่ย กุหลาบอีกแล้ว โอ้โห เกลือ เกลือ <laughs> เกลือเยอะเยอะ อีกแล้วทุกคน <laughs> ไม่น่าพูดเลย มาขอ Sunflower หน่อยฮะ มา มาหรือเปล่า โอ้โห รีแลกนะฮะ ไม่เอา เอา Sunflower สีเหลือง อันนี้มันกุหลาบ กุหลาบไม่เอาแล้วทุกคน โอ้ย มาไหม กุหลาบอีกแล้ว โอ้โห ผมเปิดน่าจะประมาณ สามสิบ กว่าแพ็คนี่ได้แต่กุหลาบนะฮะ โอ้ น่าจะ เลิกเปิดแพ็ค อ่า ตัว Flower Seed แล้วนะฮะ เฮ้ย Pepper มา โอ้ กุหลาบ ทุกคน จะกุหลาบเยอะไปไหนเนี่ย Pink Lily โอ้ มา โอ้โห กุหลาบอีกแล้ว คือผมไม่รู้เป็นไรเลย เจอแต่กุหลาบนะครับทุกคน ปึ้ง หืม มา มาทุกคนเดี๋ยวขอเปิด อ่า ให้หมดเลยนะครับผมก่อนไป เอ๊ะ อ่า ผมว่าจะเหลือสักยี่สิบนะ เอาไว้ครับ อ่า ตัว ตัวอื่นหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่แล้วกัน เพราะว่าตัว Dragon Pepper เราได้มาแล้วนะฮะ เราก็ไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมลุ้นตัวดอกทานตะวันอะ เมื่อไหร่ผมจะได้ คือนานมากทุกคน โอ้โห คือแบบว่า โอ้ย มันน่าจะมีแบบว่าพวกเมล็ด อ่า ขายเพื่อนด้วยเนาะ ผมจะได้ซื้อมาปลูก เพราะว่าเสียดายมากเลย บางต้นก็อยากได้แต่ก็ อ่า ทำอีเวนต์ไม่ทัน หรือว่าต่างๆนะฮะ พอแล้ว พอแล้ว <laughs> น่าจะหมดแล้วฮะ โอ้ นี่ อันนี้ผมคราฟตัว อ่า ปืนสเปรย์นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ เดี๋ยวผมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่าปืนสเปรย์นี้คราฟยังไง อ่า มีผลยังไงใช้ได้เท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวไว้ว่างๆ ผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม อ่า ส่วนวันนี้นะฮะ เดี๋ยว อ่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ